แบบความเจ็บปวดไง
เออ
มันเป็นความเจ็บปวดแบบหมอลำอ่ะ มันก็เลยแบบโจ๊ะ อ่ะน้องซอนเต้นให้พี่ดูหน่อยดิว่าเป็นประมาณไหน
มันต้องมันต้องมีลำปนๆด้วยพี่ซันนี่
ใช่ป่ะมันเป็นลำมันเป็นหมอลำใช่ป่ะ
ใช่มันต้องแบบ ใช่
ได้ป่ะอย่างนี้นะ
งามดอกไฟเมืองเลยแล้วเจอกัน
มันต้องแบบลำๆเลยอ่ะ
ฝากสักพันรัก
พ่อหนูเปิดอันนี้มันจะบังแป๊บนึงนะพี่ซันนี่หนูรีบรีบ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่คีไม่เคยเปิด อุ้ยหน้ามาหนูเริ่มยาวแล้วอ่ะพี่ซันนี่
อืม
อุ้ยเจ๊อย่างนี้เวลาเราจะไปเที่ยวไหนอะเราเช็คได้เลยนะเว้ยว่าไหนที่แบบเป็นส่วนลดได้
หมายถึงอะไรวะ
เออ
เออ
อะไรนะ
พี่จะถามว่าหมายถึงอะไร
บัตรเนี่ย
อ๋อ
ช้อปปิ้งก็แบบว่า
กางเกงจะหลุดไหมวะ
อุ้ยหนูเสียวเลยอ่ะพี่ซันนี่ท่านี้ด้วย
ขนลุม โอ้ย
โอ้ยนี่ลูกโป่ง
ร้ายกว่าหนอ อย่างนี้เหรอจอน เอ็นเอ็นเนี่ยค่ะแบบ
จะจับมายังไงวะ
นี่ไง แล้วก็เปลี่ยนมือ เป็นมือ
ลำบากจังวะ เป็นหมอลำมันลำบากจังวะ
รู้มากอยากจะเป็น
พี่ซันนี่เคยเรียนรำแน่เลยฮะ
เลย
ดูลายออกอ่ะ นะ ชัวร์เลยเนี่ยพี่ซานี
เฮ้ย
นี่อย่ามาพี่ซานีหนูรู้แหละนี่ท่านี้
เอา
เนี่ยรู้เลย บอกไม่เคยไม่ได้ท่านี้
ไม่เคยไม่เคยยังกับเห็นพี่
อุ้ย พี่ข้างในเป็นหนังฝรั่งเหรอพี่ซานีอุ้ยอยากกินน้ำ
ใช่เอา
เนี่ย
อ่ะ
กินเลยเดี๋ยวค่อยแปลง เดี๋ยวก็ต้องดูคอนเสิร์ตไอ้ดูของตรงนี้อีก
อ๋อของนี่มาเปล่าเหรอ
ยังจำได้ไหมแฟนที่ที่
ต้องดู อ๋อ นี่พี่ซานี เดี๋ยวรู้ก่อนมีท่าอะไรอีกบ้าง นี่ไง อย่างเงี้ยเหรอหนึ่งสองสามและ
ห้า
ห้าหกเจ็ดและ ห้า แล้วก็ท่านี้ ได้เลยนะใช่ไหมนี้ได้พอดี ท่านี้ท่านี้
ได้เลยนะหมอลำกันหมดเอาเฮ้ย ที่ที่เป็นสี
อุ้ย
ทำไมเป็นรถนี้อ่ะ
เหมือนกับตอนเหมือนกับตอนเด็กๆว่าพี่ซันนี่
ไม่รู้ มันเป็นเหมือนยาเลย
ไม่รู้
พี่ซันนี่เหมือนตอนเด็กๆเนาะหนูว่าอยากกินมาหลายทีแล้วแต่หาซื้อไม่ได้
อืม มันเป็นสีนี้หมดทั้งถุงเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
หาซื้อไม่ได้แล้วเนาะแบบมีฝรั่งของฝรั่งข้างใน
นี่เขาไปซื้อมาจากไหนที่สงสัย ที่เราไปซื้อนอก
ท่านี้บังคับค่ะพี่ซันนี่
เอ้ยหมอลำอ่ะ จริงๆ เออ หนึ่งห้า ห้า
อ่ะสมมติแดนเซอร์เต้นพี่ก็ร้องไป
หนึ่งห้ามา
เอาบังคือบังคือบังมันหนักไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
ขอโทษเขาก่อน มาจิ้มแก้มเขาใช่ไหมวันเนี้ย ขอโทษเขายัง อาไปวางถ้าแตกตบกระบาล
เพราะว่าเขามี เพราะว่าเขามี
ทรงผมเข้ากับการร้อง
พี่ซันนี่อย่าลืมนะถ้าบังคับ เอามาอย่างนี้ค่ะพี่ซันนี่
ค่ะเดี๋ยวพี่เข้ามาพี่เอาน้ำ
พี่ซันนี่เข้ามาดูก่อนนะ ท่านี้เอานะพี่ซันนี่บังคับ นี่สิ
ก็ขอขอดอกไม้แบบโป
อันนี้ด้วย
างเหรอวะ
อันนี้ตอนที่ตอนทำ
นี่แอนแอนเยอะ
เฮ้ย
สมัครผมด้วยพี่ซันนี่มันไม่มี มีแค่นี้ ให้ยืมไม่เลย
โอ้ยถูก
เหนื่อยมากเลย
อาบน้ำใหม่กันไหม
อุ้ยหน้าหมาเปิด เหนื่อยเลยอะ
เฮ้ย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 
ต้องมีไอ้จุ้ย
แย่วีนี้ต้องมีแดนเซอร์แน่เลยอ่ะ
เยอะ พี่นี่ลืมนะท่าไม้ตาย
เออ และเออ เออ
อ้าวขึ้นมาดูเพลงเลยไป อ้าว
เออ
เหนื่อยแล้วเนี่ย เออ ทำท่านี้พี่สนิท